สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ นี่พี่อ้อยพามาดูน้ำนะคะ นี่พี่อ้อยยืนอยู่ข้างบนนะคะ เพราะทุกทีถ้าเราจะถ่ายน้ำชัดๆนะคะ พี่อ้อยจะต้องเดินไป อ่า ตรงริมขอบนะคะ พอดีตอนนี้เนี่ยเห็นไหมหญ้าเยอะนะคะ พี่อ้อยก็เลยไม่ได้เดินลงไป น้ำเยอะมาก อืม ดู ดูจาก ตรงนี้แล้วนะคะ น่าจะ อีก ประมาณ ไม่ถึงสามเมตรนะคะ ไม่ถึงสามเมตร น้ำก็จะ ขึ้นมา ตรงชั้นที่สองนะคะ แต่น้ำเยอะมากวันนี้ ได้ยินเสียง น้ำจากฝายเนาะ เขาน่าจะรีบต้องรีบเร่งระบายน้ำนะคะ เพราะว่า ทางด้าน ด้านนู้นน้ำท่วมนะคะ น้ำนี้ไหลลงแม่ปิงนะคะ ไหลเร็วมาก แล้วก็น้ำเยอะมาก ดูท้องฟ้า เมฆฝนก็ตั้งเค้ามาอีกแล้วนะคะ เมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยนะคะ แต่ว่าไม่หนัก นะคะ แต่ว่าตกทั้งวัน แล้วก็มาตกเมื่อคืนนี้อีกหน่อยหนึ่ง แต่ที่ตกหนัก จะไปอยู่ทางน่านนะคะ จะไปอยู่ทางน่าน ทางงาว เห็นไหมยอดกฐิน เตี้ยเลย <laughs> เจอน้ำเข้าไปนะคะ น้ำมาถึง ถ้าน้ำท่วมคราวนี้นะคะ อยากให้ไปอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นเนี้ย ต้นที่เห็นว่ากำลังละน้ำอยู่ เพราะว่าเมื่อ เมื่อปีที่แล้วเนาะ เมื่อ เมื่อปลายปีที่แล้ว ก็หลุดไปต้นหนึ่งนะคะ เพราะว่า มันเป็นกฐินของข้างบ้านเนาะ อ่า คือเม็ดเขานะคะ เข้ามาในบ้านเราเยอะมาก เป็นกฐินนรงค์นะคะ เม็ดจะเยอะมากแล้วก็งอกเร็ว ถ้าพี่อ้อยไม่ปูผ้านะคะ ป่านนี้นะ กฐินเต็มบ้านเลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ พี่อ้อยพามาดูน้ำเนาะ